นะตอนนี้ ศูนย์พระต่างๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ศูนย์พระโดนเบียดนะโดนเบียดจากคนออนไลน์เยอะมาก ปัจจุบันเราจะไม่ค่อยรู้จักศูนย์พระเหมือนสมัยเมื่อก่อนนอกจากคนที่ อยู่ในวงการเขาจะรู้จักเขาจะเรียกว่าหัวศูนย์ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยการรู้จัก เขาจะรู้จักในนามของหัวศูนย์ถ้าหัวศูนย์ก็เท่ากับว่าเป็นคนกระจาย แต่ศูนย์เนี่ย ศูนย์พระเราไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก ในออนไลน์เนี่ยศูนย์พระเนี่ยเปิดขึ้นเยอะมาก มันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนก็จะไปเปิดตามห้างตามร้าน ที่ตัวเองมีพื้นที่อยู่แต่ในปัจจุบันเปิดที่ไหนก็ได้เพราะเรามีพื้นที่ในออนไลน์อยู่ แล้วปัจจุบันนะผมจะบอกให้นะ คนที่จัด รายการ ไม่ใช่อย่างผมนะจัดอย่างผมเนี่ยน้อยที่จัดเรื่องนะเรื่องสื่อแบบเนี้ยแทบจะไม่มีเลยนะที่จัดลำเลียงเรื่องสื่อแบบเนี้ยลำเลียงแบบเนี้ยจะไม่ค่อยมีจะมีก็จัดประเภทไลฟ์ขายเลย นะไลฟ์ขายของเนี่ยเยอะมาก แล้วในปัจจุบันการไลฟ์ขายพระเนี่ยได้เปลี่ยนสถานะ คนไลฟ์ไปเป็นนักสร้างเยอะมาก เยอะมาก นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขามีผู้ติดตาม แล้วเขาก็คิดว่าเขาทำให้คนอื่นเนี่ย รวยมาเยอะแล้วทำไมเขาจะทำเองไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยคนที่ นะขายเนี่ยนะครับเปลี่ยนสภาพ ไปเป็น นะไปเป็นนักสร้างเยอะมาก เยอะมากแต่สมัยเมื่อก่อนการจะเปลี่ยนสภาพของผู้คนต่างๆใช้เวลานานมากนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสภาพเลยก็ได้ แต่ในปัจจุบันการเปลี่ยนสภาพของ คนวงการพระเปลี่ยนค่อนข้างง่าย ที่เปลี่ยนค่อนข้างง่ายเพราะว่า ระบบการซื้อการขายระบบการประชาสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป ถ้าพูดถึงสมัยเมื่อก่อนการประชาสัมพันธ์เราต้องพึ่ง นิตยสารพระเราต้องพึ่งสื่อหนังสือพิมพ์ แต่ในปัจจุบันใครเป็นสื่อก็ได้ คุณนำเสนอก็ได้ ถ้าย้อนไปแรกๆต้นๆเนี่ย การนำเสนอให้ผู้คนสนใจคนจะสนใจกันเยอะเพราะตอนเริ่มเนี่ย มันยังฝุ่นตลบอยู่ ใครขายอะไรก็ขายได้ใครทำอะไรก็ทำได้แต่ช่วงหลังเนี่ยคนเริ่ม นะเริ่มคิดว่าจะต้องไปซื้อกับมืออาชีพ เริ่มคิดว่าจะต้องไปซื้อกับคนที่เขาไว้วางใจได้ มันก็เลยนะเริ่มมีการสกรีนกันมากขึ้น แล้วสิ่งที่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องความรับผิดชอบ ในออนไลน์ที่ผ่านมา มีค่อนข้างน้อย หลายคนการ ขาดความน่าเชื่อถือมีเยอะมากขึ้น แล้วตัวออนไลน์เอง มันไม่ฟรีสไตล์เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนะใครจัดคนก็เห็นใครจัดคนก็รู้ทำอะไรคนก็ดูแต่เดี๋ยวนี้ ระบบการปิดกั้นค่อนข้างสูง ท่านรู้ไหมว่า Facebook ของหลายคนที่ขายพระโดนปิด เพจหลายคนที่ตั้งมาโดนปิด กลุ่มหลายกลุ่มที่เป็นกลุ่มของวงการพระโดนปิด นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำให้คนเนี่ยตะล่อมผู้คนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแห่งหนของตัวเองมากขึ้น ใครทำหน้าที่สื่อ คุณมีมาตรฐานการทำหน้าที่สื่อคุณก็รอดปลอดภัยใครทำหน้าที่ขายคุณมีหน้าที่ขายแล้วนะทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดก็จะอยู่รอดปลอดภัย ต่อไปในอนาคต ทุกคนจะต้องเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแห่งหนของตัวเองที่ตัวเองจะทำได้ ไม่ใช่ว่าทำทุกตำแหน่ง ที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่าเขาจะทำทุกตำแหน่ง คนขายก็คนสร้าง คนสร้างมาขายคนสร้างก็ทำประชาสัมพันธ์เองคนสร้างก็ไลฟ์สดเองฉะนั้นทุกตำแหน่งอยู่ที่คนคนเดียว ต่อไปในอนาคตเชื่อว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งที่จะอยู่ ความน่าเชื่อถือของคนที่จะเช่า เป็นส่วนประกอบสำคัญ ต่อไปเขาอาจจะต้องคิด ว่านักสร้างก็คือนักสร้าง คนไลฟ์สดขายก็คือคนไลฟ์สดขายนะคนเป็นศูนย์พระก็เป็นศูนย์พระ ต่อไปอาจจะอยู่ในตำแหน่งแห่งหนที่คนเขาเลือก แต่ตอนนี้มันฝุ่นตลบ คนเขาไม่ได้เลือกนะลักษณะอย่างนั้น เพราะว่าเขาต้องการพระเขาต้องการของแต่ถ้าต่อไปเขาอาจจะนะเลือก ในลักษณะที่ว่า ต้องมืออาชีพถ้าเป็นคนสร้างก็คือคนสร้างมืออาชีพถ้าเป็นคนขายก็คือคนขายมืออาชีพไม่ใช่ว่าคนสร้างคนขายคนประชาสัมพันธ์มาอยู่ในตัวเดียวกันทั้งหมด ต่อไปในอนาคตผมเชื่อว่ามันอาจจะต้องมีการแยก แยกโดยใครครับแยกโดย ลูกค้าแยกโดยทุกๆท่านนั่นแหละจะเป็นคนแยกให้เขา เพราะว่าถ้าเขาทำ หลายอย่าง การตอบรับ ในผู้คนจะลดน้อยถอยลงผมเชื่ออย่างนั้น ถ้าคนรู้ว่า อันนี้นะคนนี้กินรวบทั้งหมดอันนี้คนนี้กินรวบทั้งหมดอีกหน่อยเขาจะเริ่ม มีการเบื่อ แล้วก็จะ เลือกในสิ่งที่ เป็นเฉพาะเจาะจงอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอันนี้ผมวิเคราะห์แล้วพูดให้ฟังนะครับอาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะเร็วกว่านี้ก็เป็นได้อาจจะเกิดขึ้น ในเร็วกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าหลายๆคน เราจะเริ่มมีนะมีเสียงตอบรับแล้วนะครับนะอย่างสมัยเมื่อก่อนเขาเห็นว่าวงการพระเนี่ยเป็นวงการที่หาเม็ดเงินง่าย นะดาราเข้ามาสร้างพระนักร้องเข้ามาสร้างพระใครต่อใครเข้ามาสร้างพระ แล้วปรากฏว่าหลายคนมีเสียงตอบรับแล้วว่าถ้าไม่ใช่มืออาชีพแล้วเข้ามาทำก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จไปซะทุกคนครับ นะอันนี้มีเสียงตอบมาแล้วนะครับแสดงว่าวงการพระเองเขาเริ่มคำนึงว่าถ้าไม่ใช่มืออาชีพมาทำใช่ว่าจะได้เม็ดเงินนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าเห็นว่าวงการพระหาเงินง่ายแล้วจะเข้ามาท่านคิดหนักๆหน่อยเพราะอะไรฮะนะถึงท่านจะเป็นเน็ตไอดอลถึงท่านจะเป็นคนที่รู้มีคนรู้จักมากมายแต่ก็ใช่ว่าท่านจะมาหาเม็ดเงินในวงการพระไปได้ง่ายๆนะครับไม่ง่ายเพราะเสียงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะ เราจะเห็นว่าศิลปินนะนักร้องคนนะคนที่เป็นเน็ตไอดอลต่างๆเข้ามาในวงการพระเยอะมาก แล้วหลายคนก็เข้ามามีส่วนในการร่วมด้วยแต่การประสบความสำเร็จกลับ ไม่ดีเท่าที่ควร อันนี้เป็นการบอกอะไรครับเป็นการบอกว่าวงการพระต้องการมืออาชีพฮะ นะวงการพระต้องการมืออาชีพ อันนี้ผมบอกว่าในอนาคตยิ่งต้องเป็นอย่างนั้นฮะทุกคนจะต้องเป็นมืออาชีพนะครับโรงงานก็ต้องมืออาชีพ คนสร้างก็ต้องมืออาชีพ นะแล้วทุกอย่างมันจะเข้ามา สู่ระบบแบบนั้นในอนาคต ผมเชื่อว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นนั้นเนี่ยที่ใครเข้ามาแล้วคิดว่าวงการพระเม็ดเงินดีหาง่าย คิดหนักๆหน่อยนะครับ คิดหนักๆหน่อยนะครับไม่ง่ายนะฮะ ไม่ง่ายนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยการสื่อสารฉับไว ทุกคนรู้หมด ท่านมามุมไหนท่านมาไม้ไหนท่านมายังไงเนี่ยเขารู้ทันแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขารู้ทันนะฮะ นั้นเมื่อคนตาสว่างหรือคนรู้ทัน ท่านทำอะไรออกมาก็ระวัง นะอาจจะไม่ได้อย่างที่ท่านคิดก็ได้นะครับนะท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับผมบอกไว้ไม่ใช่ผมมาตีปลาหน้าไซนะฮะไม่ได้มาตีปลาหน้าไซนะครับนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ นะกลัวว่าท่านจะก้าวเข้ามาแล้วแล้วก็จะพลาดครับ นะผมตีปลาหน้าไซไว้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อไม่ให้ท่านเข้าไปในไซแต่ที่รู้ๆนะถ้าท่านเข้าไปผมบอกนะวงการพระไม่ง่ายอย่างที่คิดครับนะโอกาสเหนื่อยสูงครับนะโอกาสเหนื่อยสูงนะครับนะท่านดูนะครับหลายคนก้าวเข้ามาก็ขาดทุนแล้วอ่ะก้าวเข้ามาก็มีปัญหาแล้วนะครับนั้นเนี่ยท่านก็ดูนะคุณอวยชัยอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับการประมูลขอจัดสร้างพระ โอ้โหอันนี้นะคุณชงมาเลยนะ คุณชงมาเลยนะ อ่ะนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันถามมาเรื่องของอันนี้ถือเป็นเรื่องใหม่นะเป็นเรื่องใหม่แต่การประมูลจริงๆมันมีกันมานานแล้วนะ แต่การประมูลการสร้างเนี่ยนะการสร้างพระผมคิดว่าเป็นวิธีใหม่ ซึ่งน่าสนใจ นะน่าสนใจแล้วเป็นการนะเป็นการสกรีน แต่ว่า ถ้าการเปิดประมูลอย่างนี้นะครับนะต้องเป็นแบบถ้าใครได้แล้วเนี่ยนะถ้าใครได้แล้วนะก็คือไม่ได้รุ่นอื่นแล้วนะครับคือได้อาจจะต้องกำหนดนะฮะ นะปีละ1รุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องมีข้อกำหนดไม่งั้นเนี่ยถ้าบอกว่าคนชนะประมูลคือคนได้สร้างเนี่ยนะครับผมบอกว่านะคนเดิมๆจะได้สร้างแล้วอีกอย่างเราก็ต้องดูอีกนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นนอมินีฮะ นะจะกลายเป็นนอมินีเพราะวงการพระเอาเข้าจริงๆเขาก็หุ้นกันอยู่แล้วนะครับนะเขาก็หุ้นกันอยู่แล้วนั้นก็นอมินีก็อาจจะอยู่คนอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็เป็นนอมินีในการมาประมูลแล้วก็ได้ นะครับนั้นเนี่ยผมบอกว่าการประมูลดีไหม นะก็ดีฮะ ก็ดีครับมันก็ชัดเจนดีแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนจะจัดแบบนี้บ้างนะครับนะเพราะว่าการประมูลเนี่ย ผมบอกนะครับว่าเกจิที่จะมีเกิดการประมูลสร้างพระเกิดขึ้นจะต้องเป็นเกจิที่ มีกระแส แล้วก็ฮอตพอที่จะมาประมูลกันนะฮะ นะไม่งั้นเนี่ยนะไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีคนร่วมประมูลหรือการประมูลจะต่ำฮะ นะการประมูลจะต่ำ แล้วก็นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เหมาะ นะไม่เหมาะกับการเปิดประมูลนะครับ นั้นเนี่ยการประมูลสร้างพระถามว่าดีไหมดีครับน่าสนใจ นะเป็นวิธีที่ผมบอกว่านะตรงนี้ได้เงินเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะแต่อย่าลืมนะครับว่าเนี่ยผมบอกว่าการประมูลเนี่ย มันจะต้อง เขาจะต้องเห็นนะ เขาจะต้องเห็นความเป็นไปได้เขาถึงจะร่วมเข้าประมูล นั้นผมบอกนะครับมันมีการประมูลที่เราเห็นเนี่ยนะครับอย่างบางที่บางอะไรเนี่ยนั้นประมูลเนี่ยความคนเนี่ยเวลาที่ประมูลของเนี่ยอย่างประมูลของเนี่ยเขาก็ดูความได้เปรียบในการประมูลนะฮะนะคนไหนได้เปรียบอย่างถ้าสมมุติว่าเราไปมีของอยู่ในรถคันหนึ่งเนี่ยนะอยู่ในรถคันหนึ่งเนี่ยมีของหลายอย่างเลยเราจะประมูลของในรถเนี่ยรถทั้งคันเนี่ยเราจะประมูลของในรถเพื่อจะเอาของตรงนี้ไปขายอะ เราก็ต้องรู้นะฮะว่าในรถนะมีอะไรบ้าง แล้วคนที่จะรู้และจะกล้าประมูลก็คือ <laughs> จะมีการส่งซิกจากคนที่ไปขนมาหรือคนขับนะคนพวกนี้จะรู้ว่ามันมีอะไรที่พอจะประมูลแล้วราคาเท่าไหร่เขาอาจจะ วงตัวเลขไว้ว่าถ้าขนาดเนี้ยถ้าเกินขนาดนี้ไม่ต้องสู้ขนาดเนี้ยสู้อะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะมีการนะบอกส่งซิกกันนั้นคนที่ไม่รู้เรื่อง นะไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่ก็ลอยๆแล้วครับนะลอยๆฮะนะไม่รู้ว่านะถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างก็อาจจะแพ้ไอ้นี่นอกประเด็นจากการประมูลที่สร้างพระนะนี่ให้เห็นภาพอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของการประมูลแต่การประมูลสร้างพระผมบอกว่าถ้ามี สามารถจะทำได้ดีครับ นะเพราะว่ามันชัดเจนว่าวัดเนี่ยนะวัดได้แน่นอน วัดได้แน่นอนตามที่เขาประมูลนะฮะ เขาจะขาดทุนเขาจะเป็นอะไรนี่เป็นเรื่องของเขาที่ท่านเขาจะต้องไปจัดการเอาเองนะครับแต่ในเมื่อท่านสู้แล้วเนี่ยท่านประมูลได้ขนาดนี้ท่านต้องทำให้ได้ ท่านต้องทำเป็นภาระของท่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการตั้งของนะเป็นการตั้งราคาของทางวัดนะฮะ นะเป็นการตั้งราคาของทางวัดวัดต่างๆเนี่ยเขาจะตั้งราคาในการที่จะขออนุญาตนะฮะ แต่ว่าถ้าวัดไหนยังไม่มีชื่อเสียงเกจิยังไม่มีกระแสเนี่ย การตั้ง มันก็ลำบากนะเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงระหว่างวัดด้วยคนสร้างก็เสี่ยงด้วยเขาก็เลยนะรุ่น2 3นะรุ่นแรกๆ1 2 3เนี่ยทางวัดจะอาจจะออกตัวแบบนะแบบธรรมดาก่อนก็คือว่าเอาสร้างเถอะนะสร้าง อยากจะถวายเท่าไหร่ก็ถวายนะครับแล้วก็นะจะถวายพระถวายเงินอะไรก็แล้วแต่ท่านนะได้มากก็อยากจะถวายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่พอวัดที่นะวัดที่เกจินะพอจะมีชื่อเสียงแล้วเขาก็จะอาจจะตั้ง นะตั้งราคาในการที่คุณจะขออนุญาตว่าขออนุญาตครั้งนี้อาจจะ 50,000 นะอาจจะแสนอาจจะ200,000หรืออะไรก็แล้วแต่นะคนที่เขาจะไปสร้างวัตถุมงคลนะครับนะตรงนั้นนะฮะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันแล้วแต่นะครับมันแล้วแต่คนที่เขานะวัดเขาจะกำหนดกฎเกณฑ์แต่ถ้าวัดเขามั่นใจ แล้วคนที่ประมูลคุณมั่นใจคุณก็ทำได้เลยครับแล้ววัดเขาก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะนะเต็มเม็ดเต็มหน่วยตามแต่อัตราการเสี่ยงมันไม่เกี่ยวกับวัดแล้วฮะอัตราการเสี่ยงก็เป็นของคุณกันเองคุณต้องไปบริหารกันเองฮะ นะบริหารกันเองแต่ผมเชื่อว่า นะคนที่จะขออนุญาตจัดสร้างเขาดีดลูกคิดแล้วครับ เขาดีดลูกคิดแล้วนะว่าเขาจะนะรับความเสี่ยงไว้แค่ไหนอย่างไรผมเชื่อว่าไม่มีใครรับความเสี่ยงไว้คนเดียวหรอกนะมันจะมีความเสี่ยงที่กระจายออกไป แล้วเขาก็ดูจากนะดูจากกระแสนะฮะนะดูจากกระแสแล้วดูนะดูความเป็นไปได้ผมเชื่อว่าการประมูลเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะถ้าจะประมูลสร้างถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ในวงการพระยังไม่เกิดในลักษณะนี้นะครับนะในลักษณะนี้แต่ได้ยินมานะล่าสุดนี้เพิ่งได้ยินนะครับนะเพิ่งได้ยินเรื่องของการประมูลเนี่ย นะเพิ่งได้ยินว่ามีการนะเปิดประมูลกันนะรุ่นนี้นะที่ได้นะพิมพ์นี้เท่าไหร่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 นั้นผมบอกว่าถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ผมว่าก็ดีฮะ ก็ดีเพราะวัดเขายังไงเขาก็ได้นะก็ได้ฮะนั้นอัตราการเสี่ยงหรือนะความนะคิดว่าได้ไม่ได้เนี่ยก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับ นะขึ้นอยู่กับคนสร้างนั้นคนสร้างเขาก็ไปดีดลูกคิดกันเอาเองนะครับนะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ตั้งนะตั้งตุ๊กตาไว้แล้วล่ะว่าเขาจะต้องถวายแน่นอนแล้วเท่านี้ นะคือมั่นคงมั่นใจแล้วก็เป็นข้อตกลงที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมานั่งมองกันนะฮะมองตากันไปมองตากันมานะรุ่นนี้สร้างได้ราคาขนาดนี้นะครับรุ่นนี้สร้างแล้วนะไปดีดตัวเลขกันใหม่หรืออะไรกันใหม่นะครับเวลาสร้างเนี่ยเพราะว่ามันหุ้นมันหลายหุ้นบางทีเนี่ยนะครับนะพอไปดีดตัวเลขกันใหม่หรืออะไรยังไงมันก็นะมันก็จะขาดทุนทุกทีอะนะพระเนี่ยทุกรุ่นเลยอะตั้งแต่อดีตจบจนปัจจุบันน่ะนักสร้างพระอะ ไม่ค่อยมีใครสร้างได้กำไรอะสร้างไปสร้างมานะคิดไปคิดมาขาดทุนนะสร้างรุ่นหนึ่งจะถวายวัดคิดไปคิดมาขาดทุน นะคือตั้งใจอีตอนพูดกับวัดเนี่ยตั้งใจเลยนะเดี๋ยวจะถวายวัดเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะคุยกันนะวัดบอกเอาโอเคอนุญาตให้จัดสร้างเพราะว่าตัวเลขดูดีนะแต่พอเปิดออกไป นะพอจองเสร็จอะไรเสร็จเปิดออกไปดีดลูกคิดมาดีดอะไรมา ขาดทุนฮะเมื่อขาดทุนทำยังไงวัด ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ท่านเพราะท่านขาดทุนใช่ไหมแล้วแต่ว่าท่านจะถวายเท่าไหร่ นะบางคนก็เลยบอกว่าขาดทุนนะเงินถวายไม่ได้ถวายเป็นพระแทนให้ทางวัดไปนะอะไรกันแบบนี้นะครับนั้นการขาดทุนเนี่ยก็จะมีวัดจะได้ยินในลักษณะอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณประมูลกันแบบนี้เนี่ย วัดไม่ต้องไปฟังฮะ วัดไม่ต้องไปฟังว่าคุณจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนเป็นเรื่องของคุณนะคุณจะขาดทุนจะเป็นยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของคุณแต่ว่าคุณชนะประมูลคุณก็ต้องนะจ่ายมาตามราคาที่คุณบอกกล่าวแล้วคุณประมูลไว้อันนี้จบฮะ นะจบนั้นผมบอกว่าอย่างนี้ก็น่าสนใจฮะน่าสนใจนะครับท่านที่ถามมานะครับในเรื่องของการประมูลเนี่ยนะความคิดเห็นอย่างไรนะผมก็บอกกับท่านอย่างนี้นะครับ